การควบคุมอารมณ์ของตนเองถือเป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญและจำเป็นที่สุด ในชีวิตของเรา เพราะอารมณ์สามารถมีอิทธิพลอย่างมากต่อการตัดสินใจการกระทำและความสัมพันธ์ของเราในทุกๆด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียนหรือการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอารมณ์ที่ไม่ได้รับการควบคุมอาจทำให้เราเสียการควบคุมตัวเองและทำสิ่งที่เราอาจต้องเสียใจในภายหลังบางครั้งการตอบสนองต่อความโกรธความเศร้าหรือความวิตกกังวล ในลักษณะที่ไม่ได้รับการควบคุมอาจทำให้เราไม่เพียงแต่ทำร้ายตัวเองแต่ยังทำร้ายผู้อื่น และความสัมพันธ์ที่เรามีอาจ อยู่ดังนั้นการเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ของตนเองไม่เพียงแต่เป็นการแสดงถึงความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองแต่ยังเป็นการแสดงถึงความเคารพและความรักต่อผู้อื่นที่อยู่รอบข้างด้วย อารมณ์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในตัวของมนุษย์มันเป็นการตอบสนองที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราประสบพบเจอในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นความสุขความเศร้าความโกรธความกลัวหรือความตื่นเต้นทุกๆอารมณ์เหล่านี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้คือการแสดงออกของอารมณ์เหล่านั้นในขณะที่อารมณ์บางประเภทสามารถกระตุ้นให้เราออกไปทำสิ่งที่ดีเช่นการมีแรงผลักดันในการทำงานจากความตื่นเต้นหรือความภูมิใจในการบรรลุเป้าหมาย แต่ในทางกลับกันหากเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้อารมณ์เหล่านั้น ก็อาจจะกลายเป็นตัวทำลายความสัมพันธ์หรือการทำงานของเราได้เช่นกันตัวอย่างเช่นความโกรธที่ไม่สามารถควบคุมได้อาจทำให้เราพูดจาหรือทำในสิ่งที่ทำร้ายจิตใจผู้อื่น หรือการที่เราหลงไปในความเศร้าจนไม่สามารถมองเห็นแง่ดีในสถานการณ์ต่างๆก็อาจทำให้เราเสียโอกาสที่มีอยู่ได้ ในชีวิตประจำวันทุกคนจะต้องเผชิญกับอารมณ์ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ดีหรือไม่ดีบางครั้งอารมณ์เหล่านั้น อาจจะถูกกระตุ้นจากสิ่งภายนอกเช่นการได้รับคำชมจากผู้อื่น หรืออาการได้รับความผิดหวังจากการทำงานแต่บางครั้งอารมณ์ก็สามารถเกิดขึ้นจากภายในตัวเราเองเช่นความคิดถึงความทรงจำในอดีต หรือความกังวลเกี่ยวกับอนาคตสิ่งที่สำคัญกว่าคือเราต้องเรียนรู้ที่จะรับรู้และเข้าใจอารมณ์เหล่านั้นอย่างมีสติเพื่อไม่ให้มันครอบงำชีวิตของเราและทำให้เราตัดสินใจหรือกระทำสิ่งที่ผิดพลาดในภายหลัง การควบคุมอารมณ์ไม่ใช่การปฏิเสธ หรือการกดทับอารมณ์ที่เกิดขึ้นแต่คือการรู้จักยอมรับและเข้าใจอารมณ์เหล่านั้นจากนั้นก็เลือกวิธีการที่เหมาะสมในการแสดงออกในบางครั้งเราจำเป็นต้องให้เวลาตัวเองในการประมวลผลอารมณ์เหล่านั้นก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรที่อาจจะมีผลกระทบตามมา เพราะถ้าเราให้ความสำคัญกับการควบคุมอารมณ์และเลือกที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆอย่างมีสติก็จะช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ที่มาพร้อมกับความเครียดหรือความวิตกกังวลและยังช่วยให้เราสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้อย่างยั่งยืน การควบคุมอารมณ์ยังเป็นการช่วยให้เราอยู่ในสภาวะที่มีความสงบ และมีความสุขในชีวิต หากเราสามารถควบคุมอารมณ์ ในสถานการณ์ที่ท้าทายได้เราก็จะรู้สึกมีพลัง และมีความมั่นคงภายในตัวเอง ซึ่งจะส่งผลให้เรามีความสามารถในการจัดการกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตได้ดียิ่งขึ้น การรู้จักควบคุมอารมณ์ทำให้เรามีมุมมองที่กว้างขวางและสามารถมองเห็นภาพรวมของสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้น เราจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกในขณะนั้น มาควบคุมการตัดสินใจและการกระทำของเรา แต่จะใช้ความคิดที่มีสติในการตัดสินใจที่ดีที่สุด ในแต่ละสถานการณ์ ในด้านของความสัมพันธ์กับผู้อื่น การควบคุมอารมณ์ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเราทุกคนคงเคยพบว่าบางครั้งเราตอบสนองต่อคำพูด หรือการกระทำของผู้อื่น ด้วยความโกรธ หรือความหงุดหงิด ซึ่งอาจทำให้เกิดความขัดแย้ง และความไม่เข้าใจกันได้หากเราปล่อยให้อารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้น โดยไม่มีการควบคุมเราอาจจะพูดหรือทำสิ่งที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกเจ็บปวดและทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขาแย่ลง ดังนั้นการเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ และการสื่อสารอย่างรอบคอบ จึงเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีและสร้างความเข้าใจที่ดีกับผู้อื่น การมีสติ และการฟังอย่างเปิดใจเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่ท้าทาย จะช่วยให้เราเข้าใจมุมมองของผู้อื่น และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การควบคุมอารมณ์ยังช่วยให้เราไม่พลาดโอกาสดีๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิต เพราะบางครั้งเมื่อเราอยู่ในสภาวะที่เครียด หรือวิตกกังวลอาจทำให้เราไม่สามารถมองเห็นโอกาสที่ดีที่เข้ามาได้หรือแม้แต่การทำในสิ่งที่เราต้องการก็อาจจะถูกหยุดชะงักไปจากความรู้สึกทางอารมณ์หากเราควบคุมอารมณ์ได้ดีเราจะสามารถมองเห็นแง่ดีในสถานการณ์ต่างๆ และมีแรงบันดาลใจที่จะทำสิ่งที่ต้องการได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียน หรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม การที่เราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้จะทำให้เราหลงไปในวงจรของความเครียดและความไม่พอใจ การปล่อยให้ความโกรธหรือความเศร้าครอบงำชีวิตทำให้เราเสียเวลาหรือพลาดโอกาสในการแก้ไขปัญหาอย่างมีสติการควบคุมอารมณ์ จึงเป็นการทำให้เรามีความสามารถในการมองปัญหาอย่างรอบคอบ และไม่ปล่อยให้ปัญหาหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด หรือทำให้เรารู้สึกผิดหวังในภายหลัง สิ่งสำคัญคือการควบคุมอารมณ์ไม่ใช่แค่การควบคุมตัวเองในช่วงเวลาที่เกิดอารมณ์รุนแรงเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการมีความรับผิดชอบต่อการกระทำและการตัดสินใจที่เกิดขึ้นจากอารมณ์ของเราในทุกๆสถานการณ์เมื่อเราเข้าใจตัวเอง และสามารถควบคุมอารมณ์ได้อย่างมีสติเราจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ดีขึ้น และสามารถใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขความสงบ และความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น การควบคุมอารมณ์ของตนเองจึงเป็นการสร้างสมดุลในชีวิต ให้เกิดความสงบภายในซึ่งไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อตัวเราเองแต่ยังส่งผลในทางบวกต่อสังคมรอบข้างและผู้คนที่เราเกี่ยวข้องด้วยหากเราสามารถรักษาความสงบของจิตใจได้ในทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าจะเจอกับความเครียดความโกรธหรือความวิตกกังวลเราจะสามารถรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างมีสติและไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นครอบงำความคิดและการกระทำของเราได้ในทางกลับกันหากเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้อารมณ์เหล่านั้น อาจทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดและทำร้ายทั้งตัวเองและคนอื่นๆได้อย่างไม่ตั้งใจ สิ่งหนึ่งที่สำคัญในการควบคุมอารมณ์คือการรับรู้ถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะและไม่หลงไปกับมัน เมื่อเราเริ่มรู้ตัวว่าเรากำลังรู้สึกโกรธหรือเครียดการมีสติจะช่วยให้เรารู้จักการหยุดตัวเองก่อน ที่จะทำอะไรที่อาจจะเสียใจในภายหลังการรับรู้ถึงอารมณ์ของตัวเองในทันทีจะทำให้เราไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้และช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างรอบคอบมากยิ่งขึ้นการมีสติในการรับมือกับอารมณ์นั้นไม่ได้หมายถึงการกดทับความรู้สึกที่เกิดขึ้นแต่คือการเลือกที่จะไม่ให้มันครอบงำ เราการยอมรับว่า เรามีอารมณ์แต่ไม่ปล่อยให้มันควบคุมเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ยิ่งเราสามารถควบคุมอารมณ์ได้มากเท่าไรเราก็ยิ่งสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นเมื่อเรารู้สึกโกรธและสามารถระงับอารมณ์ได้เราก็จะสามารถพูดคุยกับผู้อื่นอย่างรอบคอบ และไม่มีการกล่าวคำพูดที่ทำร้ายความรู้สึกของใครการควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์เช่นนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราไม่ทำผิดพลาดแต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเรากับผู้อื่น เพราะการควบคุมอารมณ์คือการแสดงออกถึงความเคารพต่อตัวเองและผู้อื่นในเวลาเดียวกัน การควบคุมอารมณ์ยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาตนเองและการเติบโตในชีวิตทุกๆ ครั้งที่เราสามารถควบคุมอารมณ์ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเราจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองและสามารถพัฒนาความแข็งแกร่งในจิตใจได้การทำเช่นนี้ซ้ำๆจะช่วยให้เราเรียนรู้วิธีรับมือกับความท้าทายในชีวิตได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้การควบคุมอารมณ์ยังช่วยให้เรามีความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับตัวเอง เพราะการรับรู้และจัดการกับอารมณ์ของเราทำให้เราสามารถเข้าใจความรู้สึกและความต้องการภายในตัวเราได้ชัดเจนขึ้นซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาทักษะในการทำงาน การตัดสินใจและการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ แต่การควบคุมอารมณ์ไม่ได้หมายความว่า เราต้องแสดงออกอย่างเย็นชาหรือไม่รู้สึกอะไรเลยเราสามารถแสดงออกถึงอารมณ์ได้แต่ต้องทำในวิธีที่เหมาะสม และไม่ทำให้เกิดผลกระทบที่ไม่ดีการพูดคุย หรือการแสดงออกถึงความรู้สึกในวิธีที่สร้างสรรค์และเคารพผู้อื่นเป็นสิ่งที่สามารถช่วยให้เราไม่รู้สึกอึดอัดหรือกดทับความรู้สึกในตัวเองและยังสามารถสร้างความเข้าใจในระหว่างกันได้ดีขึ้นนอกจากนี้การแสดงออกถึงอารมณ์ที่มีสติ ยังช่วยให้เราไม่ตกอยู่ในความเครียดสะสมจนเกินไป เพราะเราได้ระบายความรู้สึกออกมาในรูปแบบที่ดีและไม่เป็นอันตราย การควบคุมอารมณ์จึงเป็นการดูแลตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งและสำคัญมาก เพราะเมื่อเรามีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้เราจะสามารถมีชีวิตที่สงบสุขและมั่นคงได้อย่างยั่งยืน การไม่ปล่อยให้อารมณ์ทำลายชีวิตของเราจะช่วยให้เราไม่พลาดโอกาสดีๆในการพัฒนาและการเติบโตไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเองในด้านอาชีพการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น หรือการบรรลุเป้าหมายในชีวิตอารมณ์ที่อยู่ในความควบคุมสามารถเป็นแรงผลักดันที่ช่วยให้เราบรรลุสิ่งที่เราตั้งใจได้อย่างเต็มที่ การควบคุมอารมณ์จึงเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เรามีชีวิตที่มีความหมายและมีความสุขไม่ใช่เพียงแค่การทำให้ตัวเองรู้สึกดีแต่ยังช่วยให้เราเป็นคนที่สามารถทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีด้วย เพราะเมื่อเราควบคุมอารมณ์ได้เราจะมีพลังในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีและเป็นสุขให้กับตัวเองและคนอื่นการควบคุมอารมณ์จึงไม่ใช่แค่ทักษะที่เราฝึกฝนเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเราเองเท่านั้น แต่ยังเป็นทักษะที่มีคุณค่าในการสร้างสังคมที่อบอุ่นและมีความเข้าใจในกันและกันอย่างแท้จริง ยิ่งไปกว่านั้นการควบคุมอารมณ์ยังเป็นสิ่งที่มีผลในระยะยาวต่อการพัฒนาในหลายๆด้านของชีวิต ในด้านอาชีพการมีทักษะในการควบคุมอารมณ์ช่วยให้เราสามารถรักษาความเป็นมืออาชีพ ในทุกสถานการณ์ไม่ว่า เราจะต้องเผชิญกับความกดดันหรืออยู่ภายใต้สภาวะที่ตึงเครียดการสามารถควบคุมอารมณ์จะทำให้เราตัดสินใจได้อย่างมีสติและไม่ถูกอารมณ์ทำลายสมาธิซึ่งส่งผลให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความคิดสร้างสรรค์ ในทางกลับกันหากเราปล่อยให้อารมณ์เป็นตัวนำในการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการโกรธ ที่ทำให้เราตัดสินใจอย่างหุนหันพลันแล่นอหรือความเศร้าที่ทำให้เราไม่สามารถเคลื่อนไหวไปข้างหน้าได้เราจะพลาดโอกาสในการพัฒนาและก้าวไปข้างหน้าสิ่งที่สำคัญยอคือการรู้จักรักษาความสมดุลระหว่างอารมณ์ และการตัดสินใจและการใช้สติในการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆโดยไม่ให้ความรู้สึกหรืออารมณ์ชั่วขณะมาเป็นตัวกำหนดการกระทำของเรา ในท้ายที่สุดการควบคุมอารมณ์ไม่ใช่แค่การควบคุมตัวเองในช่วงที่มีอารมณ์รุนแรงแต่เป็นการพัฒนาทักษะในการมีสติ และการตัดสินใจอย่างมีวิจารณญาณในทุกสถานการณ์การควบคุมอารมณ์ จึงถือเป็นหนึ่งในทักษะชีวิตที่สำคัญที่สุดที่เราต้องพัฒนาเพราะมันไม่เพียงแต่ช่วยให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ยังช่วยให้เราเป็นคนที่มีความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น ทำให้เรามีความสุขและความสงบในชีวิตอย่างยั่งยืน การฝึกฝนการควบคุมอารมณ์ไม่เพียงแต่ทำให้เรามีชีวิตที่มีความสุขและสงบสุขเท่านั้นแต่ยังช่วยให้เรากลายเป็นบุคคลที่มีคุณค่าต่อสังคม และสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีทั้งในระดับส่วนตัวและในสังคมใหญ่ในที่สุด